กอดกอดหน่อยกอดหน่อยอันนี้
เออ
อ่ะ
ทำไมกอดกันห่างๆเนาะ
อะไรนะ
กอดกันห่างมากเลยอ่ะ
ก็นางมีนมเหรอ
อ๋อ
นะฮะอ่ะโอเคตอนนี้พร้อมแล้ว ท่าห้าท่าที่ Fluke ทำอยู่ประจำในเวลาถ่ายรูปในอินสตาแกรมครับ
เออ ถูกต้อง
มีท่าไหนบ้างครับอ่ะดูดีๆ
ท่าที่หนึ่งยังไงท่าที่หนึ่งเอ้า
มีท่าที่ไหนท่าไหนบ้างท่าที่หนึ่ง
อาดิโม
ท่าที่สอง ท่าที่สอง
ท่าแมว
ท่าที่สาม ท่าที่สามอ่ะท่าที่สี่ เริ่มคิดไม่ออกเลย ท่าที่สี่ท่าที่ห้า โอเค
Love love
จำไว้นะ เดี๋ยว Fluke ก็ทำท่าอยู่ด้านหลังนะฮะพร้อมใครจะรับรางวัลไป ใช่เดี๋ยวจะนับ1 2 3ห้ามหันหลังมามองนะฮะ
เอาสิ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
มีส่งซิกด้วยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าส่งซิกกันดิ1 2 3ท่าครับ
อ้าวโหมีคนถูก
มีคนถูก
นี่ นี่ นี่มีคนถูก
ทำท่าไหนทำท่า
เอาสิ
พวกทำท่าแมว
โดเรมอนจ้า
โอเคมอบของรางวัลครับมอบของรางวัล
นี่จ้าเข็มกัดจ้า
แจกเข็มกลัดฮะ
นี่อยู่นี่ค่ะ เข็มไม่ใช่กัดค่ะเพราะเข็มไม่ใช่หมาค่ะ
นะฮะ
มา
ฟุกมอบ
ติดที่ผมเลยจ้า ระวังโดนนมนะจ๊ะ เอาสิ
ทั้งสองคนขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวขึ้นมาสนุกกันต่อครับ เดี๋ยวขึ้นมาสนุกกันต่อเดี๋ยวขึ้นมาสนุกกันต่อ
น้องโมอยู่หรือเปล่าน้องโม
น้องโม